โอ้โห เดือดดาลไม่ไหวสำหรับฌอนไดช์เมื่อคืนนี้ครับ โอ้โห ร้อนจริงๆครับ ไม่พอใจผู้ตัดสินเป็นอย่างมากเลย ไม่แจกใบเหลืองใบที่สองให้กับโคนาเต้กองหลังของลิเวอร์พูลนะครับ โอ้โห เกมเมื่อคืนนี้เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ ล่าสุดฌอนไดช์หลังเกมครับเมื่อคืนนี้ โอ้โห กุนซือของเอเวอร์ตันนะ ร้อนไม่ไหวนะครับ ตำหนิการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินหลังไม่แจกใบเหลืองใบที่สองไล่อิบราฮิมาโคนาเต้ออกจากสนามในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เมื่อคืนนี้ครับ ลิเวอร์พูลได้โมซาลาห์เหมาสองประตูช่วยให้ทีมคว้าชนะได้เหนืออริร่วมเมืองของพวกเขาเอาก็คือเอเวอร์ตัน จุดเปลี่ยนสำคัญในเกมนี้อยู่ที่การโดนไล่ออกของแอชลีย์ยังในครึ่งแรกครับ รวมถึงจังหวะฟาวล์ของอิบราฮิมาโคนาเต้ในช่วงครึ่งหลังที่ไม่โดนใบเหลืองใบที่สองโดยขณะที่เกมนั้นยังคงอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ แล้วทางฌอนไดช์กุนซือของเอเวอร์ตันครับไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมากเลยกับคำตัดสิน และได้ทำการประท้วงที่ข้างสนามก่อนจะเป็นเจ้าตัวที่โดนใบเหลืองไปแทนจากเกรกพอลสันจากการไปประท้วงนะครับไปฉุนหนักใส่นะ แล้วหลังเกมครับโอ้โหฌอนไดช์ก็ไปสัมภาษณ์กับ ที เอ็น ที Sport ครับจัดหนักถึงการตัดสินใจในครั้งนี้เขาบอกว่ามันเป็นการฟาวล์ที่น่าตลกซึ่งเขาควรจะโดนใบเหลืองบางทีมันอาจจะแย่กว่าจังหวะของแอชลีย์ยังในครึ่งแรกด้วยซ้ำไปใบเหลืองที่สองของยังนั้นถูกต้องแล้วแต่ใบแรกนั้นผมไม่อยากจะพูดเพราะผมอาจจะมีปัญหาได้ผมไม่เข้าใจว่าผมไปสร้างปัญหาอะไรให้ทำไมผมถึงโดนใบเหลืองทีมงานผมทุกคนโดนใบเหลืองกันหมดมันเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะโดนใบเหลืองจากเรื่องนี้เออผมว่าทั้งสนามคงแบบเกิดอะไรขึ้นวะนั่นกับจังหวะของอิบราฮิมาโคนาเต้แน่นอนว่าผู้จัดการทีมของเขาตัดสินใจได้ดีเพราะเขาคงคิดว่าเออต้องเปลี่ยนหมอนี่ออกละซึ่งมันก็อย่างที่เห็นกัน หลายๆจังหวะจากผู้ตัดสินก็ชักชวนให้เกาหัวน่าสงสัยอยู่การตัดสินในเกมนี้มันเปลี่ยนบรรยากาศของเกมพวกเราไปเลยเพราะผมประหลาดใจมากหากพวกเขาไม่คิดว่าพวกเขาจะถูกไล่ออกโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่ฌอนไดช์ร้อนไม่ไหวให้สัมภาษณ์หลังเกมบอกว่าเฮ้ย ใบเหลืองใบที่สองทำไมไม่มาของอิบราฮิมาโคนาเต้นะครับคุณคิดอะไรอยู่ล่ะ หลายๆคนในสนามคงกังขากับจังหวะนี้มากๆเลยครับอืมคู่ลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันเมื่อคืนนี้ครับช่วยกันเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับจังหวะของอิบราฮิมาโคนาเต้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้คิดเหมือนฌอนไดช์หรือเปล่าก็จัดมาหรือว่ามันไม่ใช่ก็จัดไปนะฮะจัดมาฮะวัยรุ่นจุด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 